สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องเวลานะคะเราจะมาเติมปฏิทินให้สมบูรณ์กันนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่นะคะพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้า สี่สิบสาม ข้อสอง สร้างปฏิทินหนึ่งเดือนต่อจากเดือนที่กำหนดให้ มีปฏิทินมาให้นะคะในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะทางด้านหน้าก่อนวันจันทร์ก็จะต้องเป็นวันอะไรคะวันอะไรมาก่อนวันจันทร์คะก็คือวัน อาทิตย์นะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีศุกร์ต่อไปก็เป็นวัน เสาร์นะคะ ตอนนี้มาเติมตัวเลขค่ะ วันที่สองตรงกับวันพฤหัสบดีก่อนวันที่สองก็คือวันที่ หนึ่งก็ตรงกับวันอะไรคะวันพุธนะคะ หนึ่ง สอง สามต่อไปเป็นวันเสาร์ที่ สี่นะคะวันอาทิตย์ที่ ห้า หก เจ็ด แปดวันพฤหัสบดีที่ เก้า สิบวันเสาร์ที่ สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดวันเสาร์ที่ สิบแปดวันอาทิตย์ที่ สิบเก้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะเดือนพฤษภาคมลงท้ายด้วยคำว่าคมมีสามสิบเอ็ดวัน พอวันเสาร์ ก็จะต้องเป็นวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปนะคะเดือนถัดไป ที่อยู่ต่อจากเดือนพฤษภาคมนะคะ เขาให้มาให้เขียนปฏิทินต่ออีกหนึ่งเดือนนะคะ จากเดือนพฤษภาคมแล้วต่อไปอะไรคะ ห้าเดือนพฤษภาคมหกเดือนมิถุนายนนะคะพศเดียวกันก็คือมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรามาดูอ่ะนะคะเสร็จแล้วก่อนวันจันทร์ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสบดีศุกร์ต่อไปก็เป็นวัน เสาร์ วันเสาร์แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูของเดือนเดิมก่อนนะคะ ที่ทางด้านบนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ตรงกับวันศุกร์ นะคะ ต่อไปต้องเป็นวันที่หนึ่งนะคะ ตรงกับวันเสาร์ เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันที่หนึ่งแล้วต่อไปวันที่ เป็นวันอาทิตย์ที่สองนะคะ เขียนบรรทัดลงมาทางด้านล่างนะคะ อย่าเขียนบรรทัดด้านบนนะคะ สองแล้วต่อไปวันจันทร์ที่ สาม วันอังคารที่ สี่ วันพุธที่ ห้า วันพฤหัสบดีที่ หก วันศุกร์ที่ เจ็ด วันเสาร์ที่ แปด วันอาทิตย์ที่ เก้า วันจันทร์ที่ สิบ วันอังคารที่ สิบเอ็ด วันพุธที่ สิบสอง วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม วันศุกร์ที่ สิบสี่ วันเสาร์ที่ สิบห้า วันอาทิตย์ที่ สิบหก วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด วันอังคารที่ สิบแปด วันพุธที่ สิบเก้า วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า วันพุธที่ ยี่สิบหก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า วันอาทิตย์ที่ สามสิบ นะคะ เดือนมิถุนายนลงท้ายด้วยคำว่ายนมี สามสิบ วัน ก็จะถึงวันที่ สามสิบ นะคะ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราก็จะเขียนปฏิทินได้ดังภาพนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของเวลาในการเขียนปฏิทินต่อจากเดือนที่กำหนดให้ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ